หนึ่งนาย
Yes <laughs> ทีนี้ก็จะค่อยๆเนียนไปตามสถานการณ์นะคะทุกคน
สีขาวเป็นเอง ปล่อยซะ อ้าว
ทุกคนหนูมีข้อมูล
ตบมือให้เลย ใครฆ่าสีขาวตบมือให้เลย
เอ้า <laughs>
ตบมือเลยตบมือเลยจริง ไว้ skip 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 สีขาวตายแล้ว skip
เดี๋ยวเรามาสืบสีเหลืองก่อนสีขาวไว้ก่อน เดี๋ยว
ศพอยู่ห้องไฟค่ะ
ห้องไฟมีใครบ้างครับ
ก็ตอนนั้นมีแค่หนูกับสีเหลืองใช่ไหม
สีแดงว่าไงเห็นไหม
แล้วเขาก็ซ่อมไฟอยู่แล้วทีนี้ไฟดับแล้วหนูก็เดินออกมานิดนึงแล้วก็เจอศพเลยค่ะ
เฮ้ยสีแดงเป็นเพราะว่าสีแดงเดินไปห้องไฟตามผมตามสีแดงติดอยู่เลยสีแดงเป็นเว้ยเรา
โห
ซาซาเยโยซาซาเยโย
เรียบร้อย
สมกับชื่อเราจริงๆการเสียสละ
เป็นไงบินได้รู้สึกไงบ้าง แดงก็มัวพูดอะไร
เอ้ยชนะแล้ว
เฮ้ยน่าสงสารว่ะไอ้เชี่ยกูไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนี้
สีขาว
เออกูแค่จะฆ่าแล้วกูก็จะแกล้งไอ้สีขาวอะแล้วมึงก็มา
โคตรเฮี้ย
รับโทษแทนสีขาวเฉยเลย
ทำไมมันหลุดบ่อยจังวะ
มารับโทษแทนกันเฉยเลย what the fuck เขอ fuck เขอ fuck เขอ
หนึ่งอะไร
งงแป๊บ โอเค กูต้องทำอะไรต่อเนี่ย ฮะ
เฮ้ยให้สีน้ำเงินมุดท่อว่ะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเสียงได้ด้วยเหรอ
Yes
เฮ้ยใช่เหรอทำได้เหรอ
เอ้า เอ้า ปะโถไอ้กูก็คิดว่าตัวกูเองเป็นฆาตกรนะเนี่ย <laughs> เชี่ยเอ้ยเอ้ย มา เราจะเป็นสายสืบเองค่ะพี่น้องค่ะ เราจะมาเป็นสายสืบนะคะพี่น้องค่ะ
เออ
อุตส่าห์จะแกล้งเนียนๆก็ไม่สามารถทำได้นะทุกคน
ตาเมื่อกี้นี้ สีดำ เฮ้ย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 สีน้ำเงินโดดท่อ
สีน้ำเงินโดดท่อ
ไอ้เหี้ยตายเลย
สีน้ำเงินโดดท่อ โอเคโอเคเอางี้แป๊บนึงนะ สีแป๊บนึงหยุดก่อนดิไอ้สีเขียวอ่อนเห็นศพตรงไหน
กำลัง ผมกำลังไปไอ้เนี่ยไปเปิดไฟทีเนี้ย
อ่าฮะ
ผมกลัวโดนฆ่าเว้ยแล้วทีนี้ผมก็กดไอ้เนี่ยรัวๆแต่ไม่คิดว่ามันจะติดไงแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงห้องโถงไอ้ตรงเติมน้ำมันแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะผมกดรัวๆเลยนี่มันติดเฉยเลย skip ไปเลย skip ไปเลยไม่ต้องสนใจหรอกเล่นได้อยู่เกียร์ล้อแล้ว
เออ ใจเย็นสิเขาฆ่าผมคนแรกผมก็ไม่ปล่อยเขาเป็นศพไร้ญาตินี่เราเธอใจเย็นดิเฮ้
เอา
คือสีเขียวอ่อนกด report รัวๆแล้วเจอศพน่าจะแถวโถงกลางใช่ไหมคือถึงไฟมันจะดับแต่มันก็สืบได้ไงเข้าใจปะตามพื้นที่อยู่ของแต่ละคนเนี่ยซึ่งตอนนี้ผู้สงสัยมีสองคนแล้ว
ใช่ใช่
เพราะผมรู้ว่าที่ล่าสุดที่สีน้ำเงินมันอยู่ตรงไหนคือไอเนี่ยสแกนบัตรอยู่กับสีน้ำเงินไว้แล้วกูกลัวสีน้ำเงินฆ่ากู first blood อีกรอบนึงชิบหายกูเลยเดินหลบออกมาแล้วสีน้ำเงินก็น่าจะไปตายตรงห้องโถงจริงสีเขียวเข้มกับสีดำสีดำบอกว่ากำลังวิ่งไปที่ห้องแอดมินซึ่งกูอยู่ในห้องแอดมินนั่นแหละชิบหายเถอะแล้วสีเขียวก็บอกว่าวิ่งมาห้องแอดมินแต่ก็ไม่เห็นสีดำก็แปลว่าต้องมีหนึ่งในสองคนเนี่ยที่ฆ่าตรงโถงทางเดินอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้เข้าห้องแอดมินนะผมเดินลงมา
เดินผ่านห้องแอดมินไงแต่คือสีดำก็กำลังเดินลงไปแต่คุณไม่เห็นไงเข้าใจปะ
ใช่ ก็ไฟมันดับผมจะเห็นได้ไงมันอาจจะอยู่ใกล้ๆกันก็ได้แต่ว่ายังไม่เห็น
เนี่ย
พูดมากชิบหายเลยอีสีขาวเนี่ยโหวตแม่งเลย
คนเดินนำก็เดินตามก็มีอยู่เท่านั้นน่ะชิบหายเถอะ กูเป็นคนกูได้สืบไหมกูถามจริงกูตายคนแรกตลอดเลยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเขาโหวตสีดำหมดเลย
ดีแค่ไหนกูไม่ได้ตายคนแรก
กูจะโดนคาบอะไรต่อไปไหมเนี่ย
ไว้อะไรให้สีขาวด้วยนะครับผมสีขาวกำลังจะตายในไม่ช้า ช่างไฟตายแล้วเหรอว่าไม่มีใครซ่อมไฟเลย เหี้ย เอ้ยมีศพเดียวว่ะ ศพสีดำด้วย
ทุก คนว่าสีขาวเป็นนะ
ตายในประมาณ ทำไมสีขาวเป็นครับพูดมาดิไหนนะพูดให้เต็มที่อ่ะ
เป็นแฟนกันนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย แม่งไม่สีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงิน
โอ้ยไก่มึงจะร้องอะไรนักหนาเดี๋ยวกูไปจับทำไก่ต้มกินซะเลยเนี่ย ยังอีกยังร้องไม่เลิกนะยังร้องไม่เลิก
โดนโหวตแบบไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ทำไก่ต้มกินแล้ววันนี้กินไก่ต้มข้างบ้านแล้วค่ะทุกคน
แต่ว่า
มึงมาแก้ไฟหรือมึงมายืนทำดอยตรงนี้เนี่ยฮะ ฮะ
ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อหรือเปล่าครับ แต่ว่าผมเห็นคุณโรนัลโดเดินขึ้นมาจากท่อเพราะว่าตอนนั้นกล้องปิดแล้วผมเปิดขึ้นมาแล้วเขาก็โดดขึ้นมาพอดีผมขอโหวตโรนัลโดนะ
คุณคะ
โดดแล้วโดดแล้ว
ตาต่อไปน่าจะหมดสีฟ้านะ
ครับโหวตเลยโหวตเลย
ตาต่อไปสีฟ้าค่ะ
โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ
กูนี่รีบวิ่งไปแก้ไฟเลย
何？お前はもう死んでいる。
โอ้ยเนี่ย โอ้ ยอีห่าเอ้ยบักขำหนอ น้องเศร้าน้องเศร้าทำไมไร่ผีนี่น้องไอ้ซี่ฟาน ซี่ฟานซี่ฟานนี่ มันซายจริงเลยมันรอครูดาวให้มันฆ่าได้ยังไงเนี่ยฮะ คุณรีบไปหาดีมากดีมากดีมากๆ
ท่อตรงที่มันอยู่สามแยกครับมันโดดไปไหนได้บ้างอะครับ
เชื่อมไปแอดมิน
แอดมินแล้วก็ไปที่คาเฟ่ได้ไหมครับ
น่าจะได้ครับสีฟ้า
ได้
AFK อยู่นะ
คุณจะไม่ให้มันหลอกเนียนๆไม่ได้นะ
อ้าว น้ำตาล self report หรือเปล่า
ถ้าผม self report ผมเอาฆาตกรออกนะเมื่อกี้นี้ แล้วก็น่าจะยืนยันได้ว่า
เป็นได้เลยว่ากูก็บอกมึงอยู่เมื่อกี้ว่าสีฟ้าเป็นสีฟ้าเป็นไม่ฟังกูอีกแล้วเนี่ยดีมากคิดว่าจะไม่โหวตสีฟ้าซะแล้ว
ชนะแล้ว
แล้วอะไรถึงทำให้ทุกคนรุมประชาทัณฑ์ผมโดยไม่บอกไม่กล่าวกันอย่างนั้นนะ ฮัลโหล ดิสเต็ม what the hell คนที่ไม่เล่นช่วยออกด้วยครับ สีน้ำตาลเข้าดิสไม่ได้ครับผมมีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นแล้วอยู่ในนี้ครับ
ใครอยู่ในดิสอ่ะใครอยู่ในดิสลงไปข้างล่าง
น่าจะเป็นไตเติ้ลนะ
เอ้ย
ไตเติ้ลสายจวดอะไรเนี่ย
ไตเติ้ลใช่ไหม
ใช่
ใครนะไตเติ้ลสีอะไรนะ
ไม่อ่ะ เขาไม่มีสีอ่ะเขาเข้ามาในดิสแล้วเขาก็เข้ามาค้างไว้อย่างเงี้ย
เขาไม่ได้เล่นใช่ไหม
ไอ้เติ้ลออกไป
ไตเติ้ลช่วยออกด้วยครับ
ไอ้เติ้ลนี่ผมมาอ๋อผมเห็นมันเพิ่งเข้ามาเนี่ยไอ้เสื้อสีเขียวใส่แว่นเนี่ย ชัวร์เลยชัวร์เลยไอ้เติ้ลมึงออกไปเลย
ฮัลโหล
ไอ้เติ้ลคุย วุ่นวายทั้งอำเภอเพราะมันคนเดียวเนี่ย
Cool, baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do.